เล่นด้วยให้
เอ้า
เรามาเดินกันเถอะครับ
ใครบอกว่าแกมีทางเลือกแกไม่มีทางเลือกแกต้องเล่นเว้ยวิทำไมมีน้ำแข็งด้วย
หิมะหิมะตก
เอาไอ้เหี้ยคุมเครื่องนี้ด้วยไอ้ศาสตร์กูสายจะซ่อมไม่ยอม
เอาละครับตอนนี้น้องแกงอยู่น้องแกงอยู่ไหนล่ะครับเนี่ย
อ๋อมันเปิด หน้าประตูทางออกเลยค่ะพี่
นั่งดูทางออกเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้แบบเครื่องที่น้องจะซ่อมอ่ะแม่งแบบ
เห็นพี่เอ็มไหมครับนี่พี่เอ็มอยู่นี่กวักมืออยู่ฮะข้างหลังข้างหลังมา
อ่าหนูเห็นพี่แล้วเพื่อนทำเครื่องแตกอะค่ะพี่พี่เห็นปะ
ไม่อันนั้นเขาแงะโทเทมต้องสาบนะ
อุ๊ยอุ๊ยนั่นก็โทเทมนะแต่ไม่ไฟนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่พี่เอ็มแย่งแกะ
เราควรแกะเหรอ
ใช่เราควรแกะให้หมดเลยแล้วได้แต้มพิเศษด้วย
หาปั่นไฟดีกว่า
ฆาตกรน่าจะวิ่งไปที่โทเทมไฟที่มันระเบิดตุ้มตามไปเมื่อกี้นี้นะ น้องแกงมันมาหาพี่แล้วมันอยู่ไหนไม่รู้ อ๋อตัวใหม่มันชิ่งมันจะแบบว่าชิ่งกำแพงแบบ น้องแกงมันเจอพี่แล้วน้องแกงไปแล้วตื่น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 ก็มาดิครับ โอ้ยน้องเขายัดไม้อะน้องแกง
สนุกสนุกกับเอา
ยัดไม้เขาหลอกไฟพี่เขาหลอกตัวเอง
อ่ายาวไปนะฝากด้วยนะ
เขาชิ่งไปไหนไม่รู้แล้ว น้องแกงเขาหลงเอาน้องแกง
ฝากด้วยนะ
Help me please
relax relax จะจริงจัง
เขาไม่เห็นเขาหลงพี่ไปแล้ว
อยู่ในบ้านอะ
เขาเข้าบ้านไปแล้วน้องแกงเขาเข้าบ้านเขาออกมาแล้วเขาเห็นพี่แล้ว
ซ่อม ถ้าจะกวนตีนละ
ไม่เขาไปเข้าบ้านแล้วมาหิ้วหน่อยดิอยู่ข้างบ้านตรงทางที่เข้าไป อ๋อน้องแกงไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้โหเสื้อเขียวขนาดนี้
มันไม่เห็นยิงเนี่ยอยู่ไหนพี่อยู่ในบ้านเลย
เฮ้ย เราอยู่คนหลังหรือเปล่าพี่
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้ ไปแล้วไปแล้ว
ฮิวทีฮิวที
อยู่นิ่งๆสิฉีกแผลสักทีดีไหม
เดี๋ยว ใจเย็นๆนะ มันมาแล้วน้องแกงฮิวเร็วฮิวเร็วกว่านี้อีก อย่านะน้องแกง น้องแกงปล่อยพี่น้องแกงบังพี่ทีบังพี่ที
เอามาดิ
เอามันไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไปฮิวต่อ ไปสวยไปเราไปปั่นเครื่องกันต่อดีกว่า
ปั่นไหนล่ะ
เอา ข้างในไงมาข้างใน ขมวน
เดี๋ยวมันมา เฮ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งไปวิ่งไปออกแล้วออก
หนูยังมีแบบ รอ รอกูรอตรงไม้เลยมาเลย
อย่าต้องเก็บไม้ไว้บนไปดู หาเครื่องมัน
เพื่อนร้อง
เครื่องอยู่ไหนอะน้องแกเดี๋ยวพาพี่ไปเดี๋ยว พาพี่ไปมันไฟ
โอ๊ยเครื่องข้างนอกมันโดนล็อก
มันหาล็อกแล้วเดี๋ยวเขาอินดี้กันแล้วสมัยนี้ไม่รู้เหรอ
เออแยกๆกันไปเถอะไปหลอกไปช่วยเพื่อนดีกว่าไป
ลงมาดิครับ
มันอยู่ข้างฮุกเลยนะเนี่ยเครื่อง
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยเดี๋ยวไปดึงฆาตกร มันไปอีกทางหนึ่งนะน้องแก
<laughs> อยู่ในห้องส้วมน้อยอะแถวๆห้องส้วมน้อย
มันกลับมาแล้วน้องแกง มันกลับมาแล้วก็มาดิ มาดิ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห มาดิน้องแกงมาดิครับ มาดิครับเขาทิ้งเขายังอยู่กับพี่เขาไปแล้ว
เอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอยู่เห็นอยู่ข้างหน้า เห็นอยู่ข้างหน้าเลย
น้องแกงพี่แตกแน่พี่แตกแน่ช่วยพี่ที เดี๋ยวมีพรีฟ เขาปล่อยแล้วเขาไปหาน้องแกงแล้วเขาไปหาน้องแกงแล้ว น้องแกงวิ่งมาเร็ววิ่งมาทางนี้ทางนี้มีไม้ทางนี้อยู่กับพี่ เดี๋ยวหน้าต่างลงไป
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วนะ
เดี๋ยวมาตั้งแล้วขวามานี่มาทางนี้เร็วทางนี้มีไม้ไม้อยู่ตรงนี้ไม้อยู่ตรงนี้ ชิบหายแล้ว
ไหนวะ
ทำไมกันมาน้องแกงน้องแกง
ไอ้ spacebar กดไม่ได้
มันไล่พี่ต่อน้องแกงคบไว้พี่จะไปดึง
spacebar เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย จะทุบมึง
ขาอยู่ที่ไม้ไว้อยู่ที่ไม้ไว้อยู่ที่ไม้ไหมมันไม่เห็นพี่
space เอาไอ้สัตว์
ทันนี้เถอะ ทันนี้เถอะ
โอ๊ยจะคานไปตรงไม้เลย เพื่อนกำลังรอช่วยอยู่
เชี่ยแล้ว
ไป
ชิบหายแล้วเฮ้ยชิบหาย ก็มาดิครับ อยากเอาพี่ไปไหนน้องมาไปดิ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วคุณโนเปิร์กด้วย
เออทำอะไรก็ไม่ทำทำโดนเปิดเออ
มาดิครับ
กดเฮ้ยเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วลากไปลากไป
กระโดด โอ้เขาตีไม้เขาตีไม้ เขาเป็นปวกแทไม้ ขอพี่ต่อน้องแกงหิวได้นะ
อยู่ไหนวะ
เขากลับแล้วเขากลับแล้วเขาหลงพี่ไปแล้วอ่ะ พี่อยู่นี่อยู่นี่
ดูหน่อยสิเธอหัวทองหัวทองจูงทองหน่อยสิหัวทอง
เขาวิ่งกลับไปหาน้องแกงแล้วน้องแกง
หัวทองขอเออแป๊บนึงพี่ฮิวอยู่
เขากลับมาหาพี่แล้ว เขาแบบเขาไม่เห็นพี่อ่ะ
เฮ้ย
พี่อยู่นี่เอ้ยไม่ใช่กูอยู่นี่ฆาตกร น้องเขาบินวอล์กมาไอ้น้องเขาหันหลังดิ มูนวอล์กชิบหายพี่เดินติดชิบหายแล้วพอไป
<laughs> ซ่าเหรอเราอะฮะ เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวมันคงมาเป็นอย่างนี้แล้วแหละ
มันยังกำลังอุ้มไปแขวนที่เดิมที่น้องแกงโดนแขวนอ่ะ เอ้ยเขาฟันซองพี่เฉยเลยน้องแกงเขาแค้นพี่
กำลัง
เขาไปแล้วนะเขาวิ่งไปแล้วนะเขาชิ่งไปข้างบ้านใหญ่ เขาชิ่งไปบ้านฟ้านะนี่มันมาช่วยพี่ได้นะตอนนี้มาช่วยพี่ได้นะ นี่ย่อกันอยู่ในบ้านใหญ่สองคนอะ
ปิ้งละ เห็นมีปราสาท
ดึงพี่แล้วหิวพี่เลยปะ
ไม่มีที่ฮิว
หิวตรงนี้เลยหิวเลยเราหิวไม่สนโลกหิวเลยหิวเลยลุมหิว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 เลย
หาหน้าด้านเกมเมอร์โอเคโอเค
เราดูเราหิวสองคนเอาไว้
มาแล้วนะหลังเข้าก็
เราตัวไวเราไวมาก ก็มาดิครับน้องแกงวิ่งเลยน้องแกง พี่โดนน้องแกงวิ่งน้องแกงวิ่ง
โอ้ยสติกนี่
น้องแกงมาไล่เพื่อนต่อน้องแกง มาฮิวพี่เร็วมาฮิวพี่เร็ว
พี่ตามมาได้ไหมอ่ะ
มาฮิวตรงนี้มาฮิวตรงนี้ตรงมีไม้เร็วเดี๋ยวเราไม่มีไม้เราแตกนะ come on come on เนี่ยฮิวตรงนี้แหละฮิวเลย
สีเสื้อแจ่มมากเลย ชอบจริงๆเลย
นี่เราไม่ปั่นเครื่องกันเลยเหรอ
เออกำลังจะปั่นเครื่องนึงแล้วพี่ก็โดนแขวนหนูก็ต้องมาช่วยพี่ปะฉีกแผลสักทีดีไหมถามมาก
ใจเย็นๆนะ
อืม
ไปปั่นด้วยกันดีกว่าไป ตามพี่มาเลยหัวพี่เป็นประกายแสงอยู่วิ่งวิ่ง เอายอดทำไมน้องแกงวิ่งมาเร็ว
อุ้ยที่จริง โอ้ยไม่เอานะบนนั้นน่ะ อ๋อบนนั้นเสร็จแล้ว ดูสีเสื้อด้วยอยู่100 เมตรก็เห็น
เครื่องอยู่ไหนวะ
เนี่ยเหมือนรู้อะแล้ววิ่งพามั่วเราอะฮะ
<laughs> นี่ตอนนี้มีเครื่องนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวถ้ามันมาน้องแกงก็วิ่งฉีกไปนู่นนะน้องแกง ชิบหายแล้วน้องแกง น้องแกงวิ่งเฮ้ยมันบอกมันเพื่อนล้มเพื่อนล้มปันต่อเราไม่สนโลก น้องแกงมันมาน้องแกงวิ่งเร็วเข้าตู้ชิบหายมันไล่พี่มันไล่พี่มันกลับมันกลับ
ไม่รู้หนูอยู่ในตู้
เนี่ยอยู่ไว้
บาย
อยู่ไว้อยู่ไว้
ดีนะจ๊ะ ไหนไหนมันยังมาอยู่ไหมเฮ้ยเปิดทำไมเรา เปิดทำไมเรา ไอ้คนบ้า
อยู่ตู้นั้นน่ะอยู่ตู้นั้นน่ะฆาตกร
เฮ้ยเพื่อนมาเห็นว่าเพื่อนมา เนี่ยเพื่อนมาช่วยนะ ไปช่วยคนนั้นไหม
เดี๋ยวพี่ปั่นล่อนะแอบไว้ เดี๋ยวพี่จะปั่นให้แบบระเบิดตุ้มตาม
คิดว่ามันจะโง่เชื่อไหม
โง่โง่อยู่แล้ว
เอ้ยมีคนช่วยแล้ว ไม่มีคนช่วยแล้ว
ไปลุมฮิวเลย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 มาฮิวกันดิฮิวกันดิเพื่อน
เพื่อนไม่หิวอ่ะเอาซ่อมก็ซ่อมวะ
มันมาแล้วไม่รู้ น้องแกงหนีเร็วน้องแกง
หนีอยู่เรื่องนี้หนูถนัดบอกเลย
น้องแกงมันไล่มันเห็นพี่น้องแกงเพื่อนเพื่อนแตก ก็มาดิก็มาดิน้องแกงมาไล่พี่น้องแกงน้องแกงชิบหายละไม่มีไม้ พี่เข้าตู้เสร็จแล้วน้องแกง มันโอ้ยมันปั่นพี่น้องแกงน้องแกงมันไปดึงเพื่อนดิน้องแกง เดี๋ยวพี่เล่นให้ทั้งวันทั้งคืนพี่บอกให้อ่ะ
ทำไมพี่ขี้โม้อ่ะ
อ๋อดับพี่แล้วครับเนาะ น้องนั่นนั่นนะครับโอ้ยมะเนี่ยเขากลับไปแล้วน้องแกง
หน้าด้านเว้ยกูหน้าด้านกูเอาให้สุด
เนี่ยเขากลับไปแล้วน้องแกงเขากลับไปแล้วหนี
ยุบที่แตกอีกอะ
น้องแกงวิ่งหนีเร็วหนีตรงนู้นมีหมาน้องแกง น้องแกงวิ่ง
ไหนวะ
น้องแกงเฟสอะไรอ่ะ
วิ่ง
กระโดดแล้วตัดหนึ่งที
ยังไม่ได้แขวน
มันอ้อมมันอ้อม น้องแกงเล่นไปน้องแกงน้องแกงแตกเออไม่แตกไม่แตกได้ไงกัน น้องแกงได้ขวามามีไม้อยู่
โอ้ย ไอสัตว์มึงตัดหน้ากูทำไมเนี่ยโอ้ย
เนี่ยโซเชียลไฟแป๊บ
โอ้ย มันยืนเฝ้าอ๋อไม่เป็นไรหรอกเฟสแรกปันไป
อ่ะเฟสแรกเหรอ
เอาดูมันยืนนิ่งด้วยอ่ะ
เสร็จปะเนี่ยเสร็จปะเนี่ยเฟสสองแล้วไม่เหรอ
ไม่ใช่เฟสวะ แบบนี้คือสองใช่ไหมเออสอง
จงระเบิด ปุ้ม ก็มาดิครับ
จะชนะไหมเอาจริง
เฮ้ยมันไม่สนใจพี่เลยนะ แกงพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว
เร็วๆน้องเสื้อเขียวรอ
พี่มาช่วยแล้ว
น้องน้ำเขียวรอแล้วค่ะ
น้องแกงมันกลับมาน้องแกง น้องแกงกดไปก่อนน้องแกง กดไป
ไม่นะ
กดไปก่อนพี่เดินติด
น้องกำลัง
พี่เดินติด
นิ้วล็อก พี่จะติดสี่ตอนได้
ทำไม น้องแกงมีความเป็นจริงเปล่ามีความเป็นเชื่อเปล่ากดไปกดไป พี่บนให้แบบ100
กดอยู่กดอยู่
ล้าน 8 รอบ
กดอยู่ อาจารย์กดอยู่สองนิ้วจะไม่ไหวแล้วเนี่ยสลับขวาแล้ว
น้องแกงมันทิ้งพี่เอ้ยมัน เอาพี่กำลังมาช่วยอยู่พี่กำลังมาช่วยอยู่ น้องแกงเราแป๊บพี่ไปช่วยอยู่กดไปยื้อไว้น้องแกง
จะ
น้องแกงน้องแกง
ไม่รอด
รอดดิรอดเถอะรอดเถอะ นั่นแหละน้องแกงเดี๋ยวพี่หิวให้นะพี่หิวให้เลยนะอยู่นิ่ง เอาก็มาอีกกูทำไม
ทำไมกลายเป็น
มันผมล่างกันเนี่ย
ตู้หิว
อ่ะหิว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 ดิเออหิวดิเอานั่นแหละ ทำดีครับทุกคน
อะไรมือจริง เอาไงดีวะเหลือ3เครื่องเนี่ย
ไปปั่นเครื่องเดิมเฮ้ยเดี๋ยวพี่เล่นเอง ไปเพื่อนเพื่อนล่วง
ไปหาที่ซ่อมดีกว่า ดานี้ยังไม่ได้ซ่อมเลย โอ้ ประตูออกนี่นะ
เชี่ยเออพี่บอกไม่ได้น้องแกง
ยังไงอ่ะ อ๋อ อย่าบอกนะเห็นพี่ก็ฆาตกรอยู่ใกล้แน่เลย
<laughs> มาฮิวกันดีกว่ามา มันไม่กลับมาน้องแกง
เออ เดี๋ยวกูฉีกแผลเลยอีนี่ แม่ง ตอนแรกบอกให้ช่วยหิวไม่หิว ไม่เป็นตัวดีนะ เฮ้ยมันไปไหนวะ
มันอยู่ตรงนู้นนะน้องแกงมันอยู่นู่นนะไปเครื่องไปเครื่องไป ไป มันมาแล้วน้องแกงมาแล้ว เดี๋ยวพี่กวักมือเองขมอนแม่น้องแกงฉีกไปวิ่งไปหามันทำไมฉีกไป เฮ้ยมันไม่สนใจพี่เลยน้องแกง เฮ้ยสนใจกูหน่อยดิ
มันชอบหนูหรือเปล่า
สนใจกูหน่อยเฮ้ย มันวิ่งไปแล้วน้องแกง
มันชอบหนู
มันวิ่งหนีพี่น้องแกงมันวิ่งหนีพี่
มันชอบหนูแน่เลยว่ะหนูว่าสีเสื้อหนูแม่งโดนใจมันแน่เลย
ปั่นพี่จะปั่นแตกสักหน่อย พี่จะมันระเบิดแบบ 200 ล้านเปอร์เซ็นต์โตมันได้เพื่อนอยู่มันได้เพื่อนเพื่อนลากมาหาพี่น้องแกง
เออพี่ก็ไป
เพื่อนลากมาหาน้องแกงแล้ว
ทำไม อ้าวไอ้เหี้ยมึงลากมาทำไมแล้ว เอาไอ้สัตว์ลากมัน
พี่ปั่นอยู่บ้านใหญ่น้องแกงอยู่บ้านใหญ่
ไอ้บิ๊กชอบ อุ้ยอุ้ยใกล้เครื่องนี้ก็เสร็จแล้วเครื่องนี้70แล้ว70แล้ว
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
เออ
พี่เฮ้ยมาดูวะ ฆาตกร ไม่สนใจพี่เลยน้องแกง
อัดตรงกูเนี่ย ไอแม่ย้อยโอ้ยไม่มีไม้ด้วยอ่ะ แล้ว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 
น้องแกงวิ่งไปบ้านฟ้าน้องแกง
เฮ้ยมันคว้างขวานเหรอ
พี่บล็อกให้พี่บล็อกให้ ก็มาดิครับ
ขาตัวเองได้เหรอวะตัวเนี้ย
มันถีบเครื่องน้องแกงมันถีบเครื่อง
อย่าร้อง อย่าดังอย่าดัง
เออมันมาหาพี่แล้วมันมองหน้าพี่มาดีมาดี หมาไม่มีกูเล่นได้ นี่ไงไอ้สัตว์
เอ้ยเครื่องเดิมเมื่อกี้มันจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวออกไปซ่อม
มันถีบไปแล้วน้องแกง มันไล่พี่อยู่
มันจะเหลือเท่า
มันไล่พี่อยู่
กีบอ่ะ
พี่กำลังจะแตกมันทุบไม้ไปแล้วด้วยน้องแกงพี่แตกพี่แตก พี่แตก
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีทาง Hero never die มาดิครับน้องแกงมันจริงพี่อีกแล้วน้องแกง ความรักของพี่ที่มีมากเกินไปทำให้เขา
ไหนวะ พี่ต้องใส่ชุดให้มันเด่นๆแบบหนูนะ
ไปน้องแกงมันวิ่งมาหาเครื่องน้องแกงมันหาพี่แล้วน้องแกงกลับปั่นไป
เคปะ
เฮ้ยมันไม่สนใจพี่แล้วน้องแกงมาหาน้องแกงแล้ว
ไอสัตว์กูอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงเอาไงเนี่ยมึงแอบชอบกูใช่ไหมมึงชอบสีเสื้อกูใช่ปะ
มาดิเฮ้ยชิบหายแล้วน้องแกงชิบหายแล้ว
ไม่ใส่ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันชิงอะไรอ่ะมันชิงอะไรน่ะน้องแกงช่วยพี่ด้วยมีแตก ก็มาดิครับ
ไหนวะ
กระโดด โอ้ยเหี้ยตี100 เมตรไอสัตว์
เอา
แต่เถอะ
ว่านางทำไมไหนไหนไหนอยู่ตรงไหนอ๋อ
พี่ลง basement แล้ว
อุ้ยเสร็จตายยังเนี่ย
พี่เข้าห้อง AVP แล้วจ้ะ ฮิวเตียงไปก่อนก็ได้ฮิวเตียงก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบเพื่อนปั่นอยู่เพื่อนปั่นอยู่ฮิวเตียงให้เสร็จเลย พี่เฟสพี่ตายยังเหรอ
เสร็จสุดท้ายยัง
เออยังเหรอ
เออยังมีอีกชิ้น
ฮิวเตียงให้เสร็จเลยนะ น้องแกงฮิวเตียงอยู่ใช่เพื่อนปั่นเครื่องอยู่ ฮิวไปสวยเลย
หลังกูเลย
สวยสวย เพื่อนอย่าทิ้งฉัน
เฮ้ยเราทำไงดีอ่ะ
น้องแกงก็มาดึงพี่ได้
ไม่ไม่ดึง
น้องแกงช่วยพี่ด้วยน้องแกงได้โปรดนะ นั่นแหละ ไปมีเครื่องบนกัน ถ้ามันกลับมาพี่จะเข้าตู้ฮิวพี่ดิ ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวแกงน้องแกงน้องแกงฮิวพี่ก่อน มาดูมาดู ประตูมีประตูตรง เดี๋ยวชี้ให้
นำไปนำไปหนูหิวให้มองหลังอยู่ ไปฉีกแผลนะ
มีประตูตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้น
ไปที่ ไปเลย
อ่ะตามพี่มาเลย
เพื่อนเปิดแล้วปะ
ยังไม่เปิดหรอกเพื่อนได้โดนไล่อยู่ ตรงนี้มีม้าอยู่เนอะ เพื่อนอยู่นี่นี่ ชิบหายแล้วน้องแกงวิ่ง เฮ้ยมันไม่เปิดมาที่ประตูมาที่ประตูเดี๋ยวพี่ลากให้
ไหนวะไหน
ทั้งวันทั้งคืนนี่มาดิ
ไปทางไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาหาพี่แล้วน้องแกง มันปล่อยพี่แล้ว
อุ้ย
มันเห็นน้องแกงหรือเปล่า เขามาหาพี่มันมาหาพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาหาพี่มันทิ้งพี่ไปแล้วมันไปที่ประตูมันไปที่ประตู
ประตูอยู่ไหนนะ
นี่ ไม่เห็นประตูตรงนู้นไงที่พี่ชี้ไปอ่ะ น้องแกงไหนเนี่ยพี่หนีวิ่งหนีไหนเนี่ย ไอ้เพื่อนเปิดแล้ว
ไม่รู้ ออกแล้วกันนะ
อ๋อน้องแกงเจอประตูเลยเหรอ
Take care yourself หนูว่าหนูเจอประตูแล้วว่ะอ๋อตรงมาก็เจอเลยพี่ตรงมาตรงมา ยืนอยู่ยืนอยู่มามามาเดี๋ยวหิวให้เพื่อน
ชิบหายแล้ว
ตรงมาเลยแบบเมื่อกี้
งานนี้ มีแตก
แบบ ตรงมาเลยแบบตรงเลยอ่ะตรงเลย ตรงจัดจัดอ่ะตรงแบบสุดขอบอ่ะสุดแมปอ่ะ หรือว่าจะให้ไปดู
น้องแกงมาช่วยดึงเพื่อนทีเลย เพื่อนน่าจะแตก เดี๋ยวพี่กำลังเปิดอีกบานหนึ่งอยู่
ดึงคนไหน ดึงคนไหนวะ
เพื่อนโดนไล่อยู่อะไปช่วยบล็อกเลย
คนไหนวะช่วยมันอยู่ตรงไหน
มันกำลังวิ่งที่ประตูมันกำลังวิ่งที่ประตูไปช่วยบล็อกเร็วไปช่วยบล็อกเร็ว
อ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงเพื่อนมันฉีดอะดรีนาลีนแล้วมึงก็มานี่สิประตูอยู่นี่มึงไปไหนกัน เอ้า ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่ฮัลโหล ฮัลโหล
คานออกคานออกคานออกคานไปเพื่อนคานไปเฮ้ยไม่ใช่ฮิวฮิวดิคานไปมาดิมาดิ มาดิอย่าคานมามึงดิมาดิเอามันหาเพื่อนไม่เจอมันหาเพื่อนไม่เจอมันงงอยู่เพื่อนอยู่ไหน น้องแกงฮิวพี่ทีน้องแกงฮิวพี่ฮิวพี่ เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนเราตายแล้วปะน่ะ
สองคนนะอุ้ยโทษโทษโทษมัวแต่มองมัวแต่มองจริงจริงจริงมัวแต่มองอ๋อเพื่อนตาย ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
น้องแกงบังพี่น้องแกงบังพี่บังพี่ใช่ไหม น้องแกงน้องแกง
ออกมาแล้ว
ไอพี่โอ้พี่รอดว่ะเยเด้อเยเด้อ น้องแกงทิ้งพี่เฉยเลยน้องแกงรับ damage ได้อยู่น้องแกงทิ้งพี่เฉย